บท อัฏฐิสาปริตร สวดเพื่อป้องกันภัยอันตรายทั้งแปดทิศ อิมัสมิง มงคลจักรวาลทั้งแปดทิศ ประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น มาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนันตา ราชเสมานาเขเต สมันตา สตโยชนะสตสหัสสานิ พุทธชาระปริเขเต รักขันตุ สุรักขันตุ อิมัสมิง มงคลจักรวาลทั้งแปดทิศ ประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น มาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนันตา ราชเสมานาเขเต สมันตา สตโยชนะสตสหัสสานิ ธัมมชาระปริเขเต รักขันตุ สุรักขันตุ อิมัสมิง มงคลจักรวาลทั้งแปดทิศ ประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น มาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนันตา ราชเสมานาเขเต สมันตา สตโยชนะสตสหัสสานิ ปัจเจกพุทธชาระปริเขเต รักขันตุ สุรักขันตุ อิมัสมิง มงคลจักรวาลทั้งแปดทิศ ประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น มาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนันตา ราชเสมานาเขเต สมันตา สตโยชนะสตสหัสสานิ สังฆชาระปริเขเต รักขันตุ สุรักขันตุ